สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาอัปเดตผักของเราค่ะเพื่อนๆกะหล่ำปีของเรา เนี่ยค่ะกำลังเริ่มโตแล้วค่ะเพื่อนๆแต่ไม่รู้ว่ามันจะห่อหรือเปล่านะคะเพื่อนๆเพราะว่า อากาศดูร้อนๆค่ะเพื่อนๆเราค่อยมาลุ้นกันค่ะว่ามันจะเป็นยังไง ที่เห็นเหลืองๆจุดๆนี้ก็คือ น้ำหมักนะคะเพื่อนๆที่เราฉีดพ่นไล่แมลงค่ะ น้ำหมักก็มี เหล้าขาว แล้วก็ ยาเส้นค่ะเพื่อนๆยาเส้นหรือยาสูบเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็น้ำส้มสายชูแล้วก็พริกป่นแล้วก็น้ำเปล่าค่ะผสมกันค่ะเพื่อนๆผสมกันน้ำอัตราส่วนเยอะกว่าเขาค่ะเพื่อนๆส่วนเหล้าขาวก็ช้อนหนึ่งค่ะน้ำส้มสายชูก็ช้อนหนึ่ง พริกป่นก็ช้อนหนึ่งค่ะเพื่อนๆนะคะ ผสมกันค่ะเพื่อนๆผสมกันแล้วก็ หมักไว้คืนนึงแล้วก็เอามาฉีดพ่นค่ะเพื่อนๆฉีดพ่น เนี่ยค่ะได้สูตรมาจากแม่นิติกรศรีธาตุค่ะ จาก Facebook ค่ะเพื่อนๆแม่นิติกรศรีธาตุค่ะเขาสอนทำน้ำหมักนะคะเพื่อนๆก็เข้าไปติดตามได้ค่ะเพื่อนๆ เข้าไปดูเข้าไป ศึกษาดูค่ะเพื่อนๆวิธีทำน้ำหมักค่ะนี่ค่ะ กำลังแตกกอกำลังสวยค่ะเพื่อนๆกำลังเหมือนจะห่อขึ้นมาแล้วค่ะ กำลังมีใบกาบห่อขึ้นค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะกำลังสวยเลยค่ะ นี่ค่ะ กำลังสวยค่ะ รอลุ้นกันค่ะว่าเขาจะห่อหรือเปล่าค่ะเพื่อนๆ จะคอยอัปเดตเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆอัปเดตเรื่อยๆให้เพื่อนๆชมเรื่อยๆค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไร ผักของเราก็นี่ค่ะ ที่แมลงเจาะกินค่ะเพื่อนๆหนอนค่ะเพื่อนๆหนอนเนี่ยค่ะกินเขาจะกิน แกนกลางใจกลางของเขาเลยค่ะเพื่อนๆ จะกินยอดอ่อนข้างในค่ะเนี่ยค่ะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะงอกขึ้นมาอีกหรือเปล่าเพราะว่ามันโดนกินยอดไปแล้วค่ะเพื่อนๆ โดนแทะยอดไปแล้วค่ะ นี่ค่ะเราจำเป็นจะต้องฉีดรดค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ก็ลองดูค่ะเพื่อนๆว่ามันจะ ได้ผลหรือเปล่าค่ะเพื่อนๆ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากค่ะก็เอามาฝากกันค่ะ